หนองบัวพิชญ FC จากรากฐานสู่ผลผลิตสู่ลีกสูงสุดครับผม สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ รูปหล่อโคราชนะครับ และอยู่ใน Sport Club EP ที่ 12 ครับผม ก็ EP นี้ก็มา ดูกับทีมอีสานอีกทีมหนึ่งที่มีความโดดเด่นไม่แพ้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับอะคาเดมี่แห่งนี้เนี่ย เปิดรับสมัครคัดเลือกนักกีฬานะครับ U10 U11 และก็ U12 นะครับผมอ่ะก็จะมีรุ่นดังนี้นะครับ U10 อายุ 10 ปีนะครับ ก็จะเกิดระหว่างปีพศ 2555 นะครับ U11 ปี 2554 และ U12 ปี 2553 ครับผม อ่ะอะคาเดมี่นี้เนี่ยก็เป็นอะคาเดมี่ของ หนองบัวพิชญ FC บนลีกไทยลีกสูงสุดนะครับ เป็นลีกสูงสุดของประเทศไทยนั่นเองนะครับผม ก็ สโมสรนี้ก็จะมีความโดดเด่นที่ค่อนข้างที่จะมีผลงานโดดเด่นทั้งในภาคอีสานและภาคอีสานตอนเหนือนะครับผม และเป็นทีมที่เคยเอาชนะ SCG เมืองทองด้วยสกอร์ 4-0 ครับผม โดยการเป็นแชมป์โซนอีสานไปเจอกับ SCG เมืองทองนะครับผม ในศึกเยาวชนช้างจูเนียร์ครับ 2019 นะครับ ถ้าใครที่ติดตามก็น่าจะรู้ผลงานของหนองบัวพิชญ FC นะครับผม ทีมนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นสุดยอดทีมนะ เพราะล้มยักษ์ใหญ่อย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอะคาเดมี่มาได้นะครับผม ถึงจะได้ไปเจอกับ SCG เมืองทองนะครับ อ่ะอะคาเดมี่หนองบัวเนี่ยเป็นอยู่ในจังหวัดหนองบัวลำพูนนะครับ เป็นจังหวัดเล็กๆเนาะ ถ้าใครที่ยังไม่รู้จักจังหวัดหนองบัวลำพูนเนี่ยก็สามารถ search ดูรายละเอียดใน Google ได้นะครับผม ก็มีรุ่น U13 U15 แล้วก็ U17 U19 นะครับผม มีหลายรุ่นนะครับ แต่ตอนนี้คัด U10 11 12 นะครับ รุ่นส่วนรุ่นอื่นนี่ยังไม่มีประกาศออกมานะครับผม คือเป็นแชมป์เกือบทุกรุ่นเลยครับ แล้วก็มีทุนให้นะครับ แต่ว่าเรียนโรงเรียนเป็นโรงเรียนเอกชนนะครับผม เป็นโรงเรียนพิชยาบัณฑิตนะครับผม อันนี้ก็ต้อง ติดตามเพจเอานะครับ และก็สิ่งที่เราต้องเตรียมมานะครับ ก็คือ บัตรประจำตัวประชาชน ชุดนักกีฬารองเท้าผ้าใบรองเท้าสตั๊ดนะครับผม เริ่มลงทะเบียนเนี่ย7โมงเช้าที่สนามหญ้าเทียมสโมสรหนองบัวพิชญ FC นะครับผมอ่ะใครที่สนใจนะครับฟังก่อนนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถไปเริ่มลงทะเบียนกันได้ที่หน้างานเลยนะครับผมเป็นสนามหญ้าเทียมนะครับอ่ะส่วน ผลงานเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับ มีรุ่นพี่ที่มีประสบการณ์และมีทีมฟุตบอลที่ค่อนข้างจะมีผลงานโดดเด่นนะอยู่ในอันดับ top top ไม่ top แต่ว่าก็อยู่ในอันดับที่ อ่ะ top 10แล้วกันบนไทยลีกนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถไปติดต่อได้ที่เพจเลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ มันจะมีบัตรประจำตัวประชาชนก็ให้เตรียมสำเนาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวจริงไปนะครับ ชุดกีฬาแล้วก็รองเท้าผ้าใบนะครับรองเท้าสตั๊ด ก็เตรียมไปให้พร้อมนะครับ เริ่มลงทะเบียน7โมงเช้านะครับ ที่สนามหญ้าเทียมสโมสรหนองบัวพิชญ FC นะครับผมอ่ะ ก็ก่อนจากกันไปนะครับ ก่อนที่จะ ทำความรู้จักเล็กๆน้อยๆกับหนองบัวพิชญ FC เนี่ยก็คือเป็น อยู่ในจังหวัดหนองบัวลำพูนนะครับ แล้วก็เป็นทีมที่ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ ก็เป็นทีมกลางๆเนาะแต่ก็เป็นผลงานที่โดดเด่นครับผม ก็ใครที่ดูฟุตบอลเนี่ยก็น่าจะเห็นว่าทีมใหญ่เนี่ยค่อนข้างที่จะมีผลงานที่โดดเด่นนะครับ ทีมเยาวชนทีมอะคาเดมี่ก็มีผลงานที่โดดเด่นเหมือนกันนะครับอ่ะใครที่สนใจก็ติดตามได้ที่ Facebook Fanpage หนองบัวพิชญ FC หรือลองคอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวจะหาข้อมูลมาให้ บ๊ายบายครับผม